ถกสนั่นบีม กวี เคลียร์ชัดปมโซเชียลแห่ทักใช้ลูกหากินตั้งแต่ยังเด็ก เรียกได้ว่าถือเป็นครอบครัวบันเทิงที่น่ารักและมีแฟนๆติดตามมากที่สุดบ้านหนึ่งของวงการและเป็นที่รักของแฟนคลับอย่างมากสำหรับครอบครัวของบีม กวีที่ตอนนี้นอกจากจะมีเต้าน้องแฝดพี่ธีและน้องพีมาเป็นขวัญใจของแฟนๆแล้วยังมีแฝดหญิงอัยวา อัญญามาเพิ่มความน่ารักน่าเอ็นดูมากขึ้นไปอีกแต่เป็นธรรมดาโลกมีคนรักก็ย่อมมีคนไม่ชอบล่าสุดบ้านนี้ก็มีประเด็นดราม่ามาให้เซ็งอีกแล้วหลังมีคนติติงปมไลฟ์สดแล้วให้ลูกมาขอดาวผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องนี้บีม กวีเผยว่าคือจริงๆใน Facebook มันจะมีการส่งดาวให้กันอยู่แล้วและมันก็จะมีดาวที่ Facebook ให้ฟรีเราเห็นว่ามันฟรีอยู่แล้วซึ่งมันก็ไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้ถามหน่อยไหมก็มีบ้างนิดนึงผมมองว่าบางอย่างเราก็ไม่ได้รบกวนคนอื่นไม่ได้ทำให้ใครแย่ลงซึ่งทาง Facebook เขาก็แจกให้เพื่อสนับสนุนการไลฟ์ถ้าเราได้ผลประโยชน์ตรงนี้ผมว่ามันก็ไม่ผิดที่จะทำถ้าเกิดทำให้คนดูรู้สึกไม่ดีผมโอเคนะที่คุณจะไม่ดูแล้วผ่านไปเลยแต่ถ้าในมุมผมคือผมยังต้องพูดเพื่อครอบครัวผมมันก็เป็นรายได้อย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปได้เราไม่ได้อะไรตรงนี้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก socialnewupdate.com ขอบคุณค่ะ